บทที่สิบห้าบทสวดอุปะเนยสูตรอุปนียติชีวิตตะมปะปัคมายุงชลูปะนีตัดสะนะสันติตานาเอตังพยังมะรเนเปขามาโนปุญญานิกะยิลาทะสุขาวะหานิอุปนียติชีวิตตะมะปะมายังชลูปะนีตัสะณะสันติตานาเอตังพยังมะรเนเปขามาโนโสโลกามิสังปชะเหสันติเปโข โยทะกาเยนะสังยะโมวาจายะอุทะเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมาโนปะกาโลติปุญญธรรมโมฮเวลักขติธรรมะจาริงธรรมโมสุจินโนสุขามาวหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนนะทุกขติงคัจฉติธรรมะจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยธาปัญญายะปัสติอัฏฐะ นิพพินทติทุเขเอสามะโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยะธาปัญญายะปัสติอัฏนิพพินทติทุเขเอสามะโควิสุทธิยาสัพเพธรรมาอนัตตาติยะธาปัญญายะปัสติอัฏนิพพินทติทุเขเอสามะโควิสุทธิยาบทที่สิบหกบทสวดอปันนกัชาดกอปันนกัตถานเมเกทุติยังอาหุตากิกาเอตะทัายะเมทาวีตังคันเหยยะอปันนกัง พระหุงเวสรารนังยันติปับพระตานิวนานิจะอาลามะลุกขะเจดยานิมนุษษาพยะตัติตาเนตังโขสรารนังเขมังเนตังสารณะ,ะมุตตะมังเนตังสารณะ,ะมาคัมมะสัพพะทุกขาปมุจติโยจะพุทธันจะธรรมันจะสังคันจะสารนังขะโตจัตตาริอริยะสัจจานิสัมมัปปัญญายะปสติทุกขังทุกขะสมุปปาทาง ทุกขัสสะจะอติกมังอริยันจะอัฏังที่กลงทุกขูปะสมะคามินงเอตังโขสรารังเขมังเอตังสรารนณะมุตตะมังเอตังสรารนณะมาคัมมะสัพพะทุกขาปมุจจติบทที่สิบสามเอะบทบทที่สิบหกบทที่สิบเจ็ดบทถวดบทสวดพระเทกรัตตาคาถา อตีต an no ังนันนะวาคะเมยยะนับปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยทธตีตัมปะฮีนันตังอปัตตันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธรรมังตัฐะตัฏาวิปัสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามะนุพะูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งอนแงนไม่คอนแคนในธรรมนั้นได้บุคคลนัั้้้นนนนพงงเเจริิญืออใหปปูถด อชเชวะกิจจะมาตับปังโกชัญญามรละนางสุเวพึงทำความเพียรเสร็จในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพุ่งณฮิโนสังฆรันเตนะมหาเสเนนะมัจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแกเราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหระตามะตันทิต,ตังตังเวพเทกรัตโตติสันโตอาจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียบบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกยจคานทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแลว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการราชนี้แหละ ป Halo, ah ัจเเวคคณะปาถะชราธรรมโมหิชลังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมโมหิพยาทิงอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มารณะธรรมโมหิมารณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเพหินานาภาววินาภาววเราจะลวเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้อง พัดพาจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมะสะโคมหิตกรรมะทายาโทกรรมะโยนิกรมะพันทุกรรมะปฏิสรโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกฤามิกาลยานังวาปาปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิเราทํากรรมอันใดเวบอันใดไว เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิอภินหังปัจเจเวคีตัพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทินบทที่19บทสวดเทว,วตาอุยโยชนะคาถาทุกขับปัตตาจะนิทุกขาพยับปัตตาจะนิพยาโสขปัตาปตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปีปานิโน,โนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมพทางปุญญสัมปทางสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพัสสัมปติสิทธยาทานังทัตันตุสัทยะสีรังรักขันตุสัพพทา ภาวนาพิรตาโหนตุขชัชชนตุเทวตาคาตาสัพเพพุทธ,ธาพระลับปตตาปัจเจกาน,นจัญยังพลังอรหันตานันจเตเชนะละขังพัธมิสัพพโสบทที่ยี่สิบทบทสวดเทวตาปฏิปัตธาบทที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานะคาถาหันธรรมยังปฏิทานะคาถาโยพนามาเสยยาเทวตาสันติวิวหาละวาสินีถูเปคะเลโพธิะเลตหิงตหิง,ต,หงตาธรรมมะทาเนนะพะวันตุปูชิตาโสถินกะโลนเตทะ วิหารมันทะเลเถราจะามัชชานวากาจะพิคโวสารามิกาทานะปฏีอุปปาอุป,ปาสากาคามาจะาเทสานิคมาจะาอิสลาสัปปานะภูตาสุขิตาพระวันตุเตชาลาผูชาเยปิจากอันทะสัมภวาสังเสทชาตาอาัฐาโวปะปาติกานิยานิกังธรรมะวัลังปฏิจเตสัพเพปิทุกขะ กาโลนตุสังขยังถาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมัตทราจะปุคลาสังโคโหโตุสมัคสมัคโวะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหลคตุสัทธรรมโมสัเพปิธรรมะจาริโนวุติงสัมปาปุเนยามะธรรมเมอริยปะเวทิเตบทที่21บทสวดสัพพะปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิธานะคถาโย ο, พนามเสปุญญยส,สิธานิกตัดสะยานัญญานิกตานิเมเตสัญจะพาคิโนโหนตุสัตตานันตาปะมานากาเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจาปะยะทิฏฐาว่าอันเยมัชชตตะเวริโนสัตตาติถันติโลกัสมิง เตภุมมาจัตโตจัตุโยนิกาปันปันเจกะจัตุโวกาลาสังสะลันตาพระวาพระเวยาตังเยป,ปติธานมมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนับปะชาน,านันติเทวาเตสังนิเวทยุงมะยาทินนาณนกุญญานังอนุโมทนะเหตุนาสัพเพสัตตาสทาหนตุ เวลาสุขะชีวิโนเขมป,ปะทันจะปะปนตุเตสาสาสิทชตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้แลแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชน เหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบีดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นแลสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวกรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกําเนิดสี่มีขันห้าแลขันหนึ่งแลขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในพบน้อยแะภพบใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลาย จึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันกเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเทินด้วยอนุภาพแห่งสัจจะที่ฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรันาตนตรัยด้วยการสัตยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปรลิตและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภยัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสรทยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งพิริพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดประวัณีเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริตและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธุประการเทอินสาธุ